สวัสดีครับ ผมน้องแจ๊คพอตอยู่อนุบาล3/2ห้องครูอุ้มวันนี้ จะมา อบอุ่นร่างกายเทควันโดกันให้ดูนะครับไปดูกันเลย
ท่าที่หนึ่งนะคะยกนิ้วโป้งขึ้นมาสองข้างค่ะแล้วดันนิ้วไปที่คางนับ 하나 둘 셋 넷 다섯 여섯 일곱 여덟 아홉 열 ท่าที่สองประสานมือไว้ค่ะแล้วกดไปที่ท้ายทอยก้มลง하나 둘 셋 넷 다섯 여섯 일곱 여덟 아홉 열 ท่าที่สามยกมือขวาขึ้นมาก่อนค่ะ하나 둘 셋 넷 다섯 여섯 일곱 여덟 아홉 열 สลับข้างค่ะ하나 둘 셋 넷 다섯 여섯 일곱 여덟 아홉 열 ท่าที่สี่ค่ะยกมือขึ้นมาเอาไปด้านหลังดึงศอกค่ะ하나 둘 셋 넷 다섯 여섯 일곱 여덟 아홉 열 สลับข้างค่ะ하나 둘 셋 넷 다섯 여섯 일곱 여덟 아홉 열 ท่าที่ห้าค่ะดึงศอกมาค่ะ하나 둘 셋 넷 다섯 여섯 일곱 여덟 아홉 열 เปลี่ยนข้างค่ะ하나 둘 셋 넷 다섯 여섯 일곱 여덟 아홉 열
ต่อไปนะครับท่าที่6ให้เด็กกางขานะครับพร้อมกับนำมือสองข้างจับที่หัวเข่าแล้วก็กดหัวไหล่ลงนะครับนับ하나 둘 셋 넷 다섯 여섯 일곱 여덟 아홉 열 ต่อไปนะครับเปลี่ยนข้างซ้ายห้า둘 셋 넷 다섯 여섯 일곱 여덟 아홉 열 ต่อไปนะครับท่าที่7ให้เด็กนำเท้าทั้งสองข้างนะครับยื่นไปด้านหน้านะครับพร้อมกับนำมือจับปลายเท้านะครับแล้วก็ก้มลงไปนะ하나 둘 셋 넷 다섯 여섯 일곱 여덟 아홉 열 ต่อไปนะครับท่าที่8ให้เด็กพับขาหนึ่งข้างครับแล้วก็ใช้มือเหมือนเดิมจับไปที่ปลายเท้านับ하나 둘 셋 넷 다섯 여섯 일곱 여덟 아홉 열 นะครับก้มลงไป하나 둘 셋 넷 다섯 여섯 일곱 여덟 아홉 열 ต่อไปนะครับท่าที่9ให้เด็กแยกเท้าทั้งสองข้างครับก็นำมือวางไว้ที่พื้นแล้วก็ก้มลงไปนะครับนับห้า둘 셋 넷 다섯 여섯 일곱 여덟 아홉 열 ต่อไปนะครับท่าที่10ให้เด็กพับขานะครับประกบเท้าทั้งสองข้างเท่ากันนะครับแล้วก็ก้มลงไปครับนะ하나 둘 셋 넷 다섯 여섯 일곱 여덟 아홉 열 เป็นไงบ้างครับเด็กๆสำหรับวันนี้ครูจะได้สอนเด็กเรื่องการ